เฮ้ยโย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาถ่ายคลิปนะครับ ไม่มีอะไรครับ วันนี้จะมาบอกว่าผมเปลี่ยนฮุกแล้ว นี่ฮุกที่ใช้ห้อยปืนนะ เพิ่งมาวันนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมใช้แบบนี้นะครับ นี่นะ ใช้ได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดหลายอย่างอยู่ เช่นนะ ปืน ขนาดของปืนมันใหญ่กว่าตะขออันนี้นะครับ มันก็ใส่ลงไปไม่ได้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้แบบนี้นะครับผม ให้มันแบบว่าวางลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็หยิบออกมาง่ายมากนะครับ อย่างเช่น ผมหยิบกระบอกนี้ออกมานะครับ เนี่ย หยิบขึ้นมาได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็วางกลับไปได้นะครับ แต่ถ้าเป็นฮุกแบบนี้นะครับ เราต้องใช้สองมือในการหยิบออกมานะ บางทีแบบมันติดอะ มันติดไอ้นี่ออกมาด้วยนะครับ ก็เลยซื้ออันนี้มาใหม่นะ ก็แข็งแรงดีเลย อันนี้ขนาด 2 นิ้วนะ นี่ขนาดของมันขนาด 2 นิ้วนะครับ หาซื้อได้ตามเว็บได้เลยนะครับ ซื้อใน Lazada ก็ได้นะครับ ก็พิมพ์ไปนะ พิมพ์ว่าฮุก ฮุกแขวนสินค้าอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ขนาด 2 นิ้วนะครับ ก็เอามาห้อยกับปืนก็โอเคเลยนะ มันพอดีเลยอะ เห็นปะ เนี่ย มันพอดีเลยนะ มันไม่ยาวเกินไปนะ ก็ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่ YouTube มันจะติดเหลืองหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นปืนอัดลมนะครับ <laughs> ปืนอัดลมกับปืนกระสุนเจลนะ ไม่ใช่ปืนอะไรอาวุธร้ายแรงนะครับ อันนี้เป็นของเล่นหมดเลยนะ ปืนของเล่นนะ อันนี้ก็เป็นปืนราคาถูกๆนะ ไม่ได้แพงนะครับ ก็ซื้อมาประดับตกแต่งห้องนะครับ อันนี้ก็เป็นชั้นวางขายของหน้าบ้าน หน้าบ้านนี่แหละนะครับ ไม่ได้ใช้ก็เลยเอามาแขวนปืนซะเลยนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ไอ้ปืนของเล่นนะ อย่าแบนกันนะ อย่าติดเหลืองหรืออะไรกันนะ เห็นใจกันหน่อยนะครับ <laughs> ตอนนี้ผมก็รออีกกระบอกหนึ่งนะครับ ที่เป็นปืนยิงกระสุนเจลระบบไฟฟ้านะครับ จริงๆ มันควรจะมาถึงเมื่อวานนี้แล้ว แต่ว่าพัสดุมีปัญหานะครับ ก็เลยยังมาไม่ถึงผมนะ คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะได้ทำคลิปนะ สำหรับปืนยิงกระสุนเจลระบบไฟฟ้านะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ